คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงยอดขายรถยนต์ของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยที่จะสดใสมากนะ
ใช่ใช่
การที่ไม่สดใสแบบนี้เป็นยังไงก็ทำให้มีรถยนต์เนี่ยค้างสต็อกค่อนข้างมาก
ครับ
ทีนี้รถยนต์ค้างสต็อกมีปริมาณมากทำยังไงอะคะก็เลยมีแนวคิดค่ะที่จะเอารถยนต์ค้างสต็อกที่เป็นรถยนต์ใหม่เนี่ยออกมาประมูลเลย แต่แนวคิดในการประมูลแบบนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยเลย
ไม่เคย เกิดมาก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดแบบนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นนะคะ จากบริษัทสหการประมูลจำกัดกันค่ะ
เชิญครับ
ภาพรวมของ Finance เนี่ยคือสถาบันการเงินที่ยึดรถเนี่ยในปี 57 ก็ยังคงยึดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับตัวเลขก็เพิ่มขึ้นสูงมากจนถ้าเทียบกับปี 56 เนี่ยก็สูงขึ้นมาประมาณสัก 20,000 กว่าคันสำหรับของเราตัวเลขที่สหการประมูลนะครับในภาพรวมก็จะเพิ่มจากปกติประมาณ 20% นะครับแล้วก็ ราคาเนี่ยก็ ไม่ดีนักนะครับสำหรับราคามูลค่ารถที่ถูกยึดมาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตลาดของผู้ซื้อที่เข้ามาประมูลรถกับเราเป็นหลัก ผู้ซื้อของเราเนี่ยมากกว่า 90% เป็นเต็นท์รถยนต์ทั่วประเทศนะครับแต่รถยนต์ก็จะถือว่าเป็นโอกาสทองในการที่จะมาเลือกซื้อสินค้าเข้าไปเก็บไว้ในสต็อกตั้งแต่ต้นปี 57 นะครับ ผู้บริโภคเองก็มีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ารถยนต์ที่ผ่านอายุการใช้งานมาสักปี 2 ปีเนี่ย ราคาจะหายไปประมาณ 40-50% จากรถใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นปี 57 เนี่ยก็จะมีแนวโน้มของความสนใจของตลาดผู้บริโภคโดยตรงนะหรือที่เราเรียกว่า end user เนี่ยเข้ามาหารถจากตลาดมือสองมากขึ้นนะครับสำหรับนโยบายของสถาบันการเงิน ของปี 57 เนี่ย ช่วงครึ่งปีหลังคือไตรมาสที่ 3 ที่ 4 เนี่ย เขาเน้นการเจรจาเป็นหลักนะครับคือยังไม่ได้เน้นการยึดเข้ามามากเหมือนไตรมาสที่ 1 ที่ 2 นะครับเนื่องจากว่าการยึดเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้พอร์ตรถยนต์ของเขาเนี่ยมีหนี้เสียเพิ่มมากขึ้น นะครับในขณะเดียวกันการจำหน่ายรถยนต์ในจำนวนมากก็อาจจะทำให้มีผลทางด้านราคาได้นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทสถาบันการเงินทั่วไปก็จะเน้นการเจรจาเพื่อให้ผู้เช่าซื้อเนี่ยเน้นการผ่อนชำระเป็นหลัก นะครับครับปี 58 เนี่ยสำหรับธุรกิจของเราเนี่ยสหการประมูลเนี่ยเราคาดหมายว่าจะมีรถเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วประมาณ 20% นะครับก็คือจาก 100,000 คันเป็น 120,000 คันเศษ นะครับเราเชื่อว่าจะมีรถจากโครงการรถยนต์คันแรกเนี่ยเข้ามาในปีนี้นะครับไตรมาสที่ 1 ปีนี้น่าจะเริ่มทยอยเข้ามาจากการ ถูกยึดในระบบที่เป็นปกติของสถาบันการเงินก็คือไม่ได้ผ่อนชำระนะครับทีนี้เนื่องจากปีนี้มันเป็นปีที่ การแข่งขันของรถใหม่จะมีความชัดเจนค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าจะมีรถรูปแบบใหม่ๆรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะมากนะครับอย่างเช่นรถกระบะชั้นนำยี่ห้อชั้นนำก็จะมีการ ออกรถรุ่นใหม่คือเป็น model change เลยคือใหม่หมด ในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็รถยนต์เล็กๆนะครับก็จะมีการเปิดตัวในสัปดาห์หน้า ซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันในตลาดหลาย segment มากที่ค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจรถยนต์ของประเทศเราอุตสาหกรรมรถยนต์ของประเทศเราตอนนี้นะครับก็คือจะมีรถรุ่นที่ตกรุ่นค้างสต็อกอยู่จำนวนมากนะครับอย่างตอนนี้สหการประมูลเราเนี่ยได้รับการติดต่อจากบริษัทรถยนต์ชั้นนำเนี่ยผมยังขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนี่ยที่จะประมูลรถเกือบทุก segment ของเขาคือทั้งกระบะรถเล็กรถเก๋งซีดานขนาดกลางขนาดใหญ่ ที่จะตกรุ่นในเดือนมีนานะครับหลายร้อยคันตัวเลขน่าจะใกล้ๆพันคันนะครับก็จะเป็นมิติใหม่ของวงการประมูลเมืองไทยที่ได้ประมูลรถใหม่ป้ายแดงเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นก่อนงานมอเตอร์โชว์มีนานี้นะครับราคารถผมเชื่อว่ายังลดลงอยู่นะครับยังลดลงอยู่เนื่องจากว่าใน ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น นะครับคือปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคของเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยหันไปนิยมรถมือสองมากขึ้นด้วยนะครับอย่างที่ผมเรียนนะเนื่องจากว่าราคาที่ถูกกว่ารถใหม่ประมาณ 40% นะครับถึง 50% สภาพการใช้งานเพียง2ปีแล้วก็ระยะทางวิ่งก็ต่ำนะครับ ใช้มาน้อยเพราะพวกนี้จะเป็นทางเลือกประกอบกับรถใหม่เองเนี่ยสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยจะมีโมเดลเก่าๆค้างตกรุ่นอยู่ บางทีขายไปพร้อมกับโมเดลใหม่เลย ขายไปพร้อมกันก็มีหลายยี่ห้อที่ทำอยู่ณปัจจุบันทีนี้ไอ้การลดราคาอย่างแรงที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาก็เริ่มมาเจรจากับเราว่าถ้ามาทำประมูลเนี่ยเขาอาจจะขายได้ราคาดีกว่า นะครับอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะมิติใหม่ของวงการประมูลรถยนต์เมืองไทยก็จะเกิด คือสหเราก็จะเป็นผู้นำในเรื่องนี้ในการประมูลรถเรียกว่ารถใหม่ป้ายแดงเป็นครั้งแรกนะครับครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตาดูนะครับเพราะว่าเราคุยกับสถาบันการเงินหลายที่เนี่ยก็มีหลายที่บอกว่า โครงการรถคันแรกเนี่ยเขาได้มีแนวโน้มการผ่อนชำระที่หมายถึงหลุดพ้นช่วงอันตรายไปแล้วหมายถึงผ่อนได้สักปีครึ่งก็มีแนวโน้มในการถูกยึดต่ำลงนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ก็มีสถาบันการเงินบางแห่งบอกเราว่าอยากให้เราสำรองที่จอด สำหรับรถคันแรกที่จะถูกยึดเข้ามาในระบบนะครับซึ่งจากมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าโครงการรถยนต์คันแรกกับรถปกติธรรมดาเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักในการถูกยึดนะครับแต่ว่านัยยะสำคัญของเรื่องกฎหมายอาจจะแตกต่างกันนะฮะผมยกตัวอย่างว่าถ้าไม่ผ่อนชำระธรรมดาโดนยึด มันก็จะมีส่วนต่างของภาษีสรรพสามิตนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยต้องเป็นข้อถกเถียงกันต่อไปกับอีกเรื่องหนึ่งคือการโอนกรรมสิทธิ์ซึ่งในโครงการรถคันแรกเนี่ยบอกไว้ว่า6เดือน ขอโทษ5ปี ถึงจะเปลี่ยนมือการโอนกรรมสิทธิ์ได้
น่าสนใจนะ
ค่ะ ต้องดูว่าจะได้รับความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนแต่พี่เจเนี่ยบอกกับนุ่นว่าสนใจ <laughs>
ครับผม ไม่ <laughs> ปิดท้ายด้วยเรื่องพลังงานกันหน่อยนะครับข้อมูลด้านพลังงานมีออกมาหลากหลายค่อนข้างหลายด้านพอสมควรวันนี้องค์กรนอกภาครัฐก็จะแถลงคัดค้านการเปิดสัมปทานรอบที่
ค่ะ
21 แต่ว่าอีกด้านหนึ่งน่าสนใจนะ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการออกหนังสือของผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงานด้วย ชื่อเรื่องว่าระหว่างบรรทัดไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ อธิบายหมดเลย
ครับผมหมดเวลาของรายการเราเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ